ตาเพิ่นเบิ่งก่อน กุดหน่อยเฮียนหน่อย ครูบาออบ อยู่นี่ก็เจ้าเอิ้นครูบาเอิ้นครูบา กุดหน่อยเพิ่น กุดหน่อยเพิ่น จำบนพักบนนอน เป็นป่าอยู่กับป่าป่าดงดงดงดิบ อันนี้บอนเพิ่นย่างจงกรม บอนย่างจงกรม เฮ็ดหลายหลายเด้ เฮ็ดหลายหลายบางคนเฮ็ดอัน ไปย่างไปก่อนย่างไปก่อน เนี่ยย่างบ่แข็งแรง เฮ็ดก็เกิดดีดีเด้พี่น้อง มันเป็นป่าดงดิบ ป่าดงดิบเข้าไปในป่านี่ เฮ็ดเกิดนั่นด้วย เนาะเป็นตาเกิดบ่เป็นตาเฮ็ดเกิดบ่หมู่เจ้าว่า มาหวดนั่นนี่เฮ็ดน้ำหมู่นี่ เฮ็ดอันก็ไข่เฮ็ดปวก อยู่เป็นกุดไผกุดมัน นี่บนปลูก เอาไอ้ ดอกบานชื่นซ่อนกับไอ้ ดาวกระจายซ่อนมาว่านไว้ให้เพิ่น มาอันขุดหลุมปลูกให้บ่แม่นปลูกดอก เพาะเป็นเบี้ยแม่พี่น้อง เพาะเป็นเบี้ยไว้ให้ ให้เพิ่นหดเอาบัดนี้ วันนี้ก็เอามาแต่บ้านเจ้าของเลยนี่ มาแตลานเอามาแต่บ้านเจ้าของเลย ทางยางจงกรมเพิ่นพี่น้อง อันนี้จะมีรถกอบขี่อ้อมเนื้อที่นี่เป็น ร้อยๆไร่เพิ่นเด้ ก็เป็นทางลัดไปทั่วทีบล่ะ ทางลัดเข้าไปน้ำปลาน้ำดอนน้ำหยางไปทั่วทีบ รถหลวงปู่ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเวลา ญาติโยมมาเฮ็ดกิจกรรมมาวัดมาว่า ท้องอุไรมันต้นใหญ่หลายเพิ่นตัดออกหัวกระโปรง ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีสุจุดสุดสุจุดสุแก่ ห้องน้ำก็เป็นตะอยู่ อันห้องน้ำก็เป็นตะอยู่เป็นตะเขาอยู่ สะอาดสะอ้าน ห้องน้ำยิ่งห้องน้ำซ้าย กุดทางนั้นเป็นกุด บอนเพิ่นลงมาฉันน้ำปะนะ มีกุดใหญ่ นี่หลวงปู่กวาด ปู่กวาดศาลาเองบาดนี่ ดอกบัวดิน อ้าวทุกคนดอกบัวดิน ใบคือใบปักแป้น คือใบปักแป้นแหละแต่บ้าน ดอกขึ้นมางามงาม เขาจะเอิ้นดอกบัวดิน อันนี้เป็นอือทื่อ ขึ้นไปทางคนเป็นกุฏ กุฏของหลวงปู่ ลองดูห้องนงห้องน้ำมีอยู่สุบอนสุมุมสุแก่